โอเคครับ ก็ ออปชันนี้จะเป็นตัว พับกระจกออโต้นะครับ แล้วก็กระจกออโต้สี่บานนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมแนะนำ อ่า ตัวนี้กระจกปกติจะออโต้แค่บานคนขับบานเดียวนะครับ ตอนนี้ก็จะ ออโต้ทุกบานเลยนะครับ อ่า บางคนก็ชอบถามว่าแล้วที่บานมันเนี่ยกดออโต้ได้ไหมนะครับ นี่ฮะ อ่า ทุกบานจะเป็นออโต้หมดนะครับ คราวนี้เกิดว่าเราลืมปิดกระจก นะครับ นอกจากเราออกจากรถแล้วเนี่ย พอรถมันล็อกปั๊บ พอเราลืมปิดกระจก กระจกบานไหนลืมปิดปิดให้หมดเลย นะครับ อ่า หน้าบานหน้าอีกบานหนึ่ง อ่า แล้วก็ จอดตากแดดอยากจะแง้มกระจกขี้เกียจเดินมาที่รถครับ กดล็อก ปลดล็อก ล็อก อ่า มันก็จะลดมา เมื่อกี้ได้ยินเสียงเนาะ ถ้ากดอีกทีมันจะลดลงมาอีก แต่รอบนี้มันจะเลยนะครับ ก็กดแค่ทีเดียวพอ ถ้าต้องการระบายอากาศกดสลับกันเป็นปลดล็อก ล็อก ปลดล็อก อ่า กด ล็อก ล็อก มันก็จะปิดขึ้นนะครับ จะสังเกตว่าเวลาเรากดปลดล็อกนะครับ กระจกไม่กางนะครับ ทำให้เวลาเราเข้ามาเอาของเนี่ย เราจะเข้ามากี่รอบก็ได้ พอเรากดสตาร์ทกระจกก็จะกางนะครับ ตัวนี้ก็งานติดตั้งนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟอะไรเลยนะครับ สองพันห้าร้อย บาท รับประกันตลอดอายุการใช้งานครับผม